เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับในอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของโอกาส สำหรับผลิตภัณฑ์ จากแมลงโปรตีนจากแมลงนะครับซึ่งจะเป็นโปรตีนใหม่ในโลกอนาคตเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างพูดคุยกับคุณกฤชนนท์จินดาวงศ์นักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับในช่วงทำมาหากินครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์ พร้อมกับไดอารี่นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ SMS นั้นพิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่ม จากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า โดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราต่ำนะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินค่างวดในช่วง6เดือนแรก หมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่15มกราคม2566นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ปลอดชำระเงินค่างวดในช่วง6เดือนแรก หมดเขตยื่นขอสินเชื่อในวันที่15มกราคม2566นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ธนาคารออมสินนำเสนอนั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยจะต่ำมีระยะเวลาการ ปลอดชำระเงินต้นนาน6เดือนด้วยกันคำถามคือว่าหมดเขตยื่นขอสินเชื่อ เมื่อไหร่นะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะมีบ้านทั้งการซื้อบ้านการสร้างบ้าน การต่อเติมบ้านการซ่อมแซมบ้านหรือแม้กระทั่งการรีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ กรณีที่ผู้ขอสินเชื่อได้ทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อเอาไว้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินก็จะคิดดอกเบี้ยในอัตราเฉลี่ย3ปีเท่ากับร้อยละ 2.65 ต่อปีนะครับแล้วก็จะได้รับเงื่อนไขพิเศษคือในช่วง6เดือนแรกนั้นสามารถเลือกที่จะยังไม่ชำระค่างวดก็ได้แล้วหลังจากนั้นยังเลือกที่จะชำระเงินค่างวดแบบผ่อนชำระต่ำเป็นเวลานาน6เดือนอีกต่างหากนะครับเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารยังยกเว้นค่านิติกรรมสัญญาและก็ค่าบริการสินเชื่อรวมทั้งไม่ต้องเสียค่าจดจำนองกรณีรีไฟแนนซ์วงเงินสินเชื่อเคหะตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับสามารถเลือกดอกเบี้ยแบบฟรีค่าจดจำนองด้วยก็ได้ ตอนนี้เปิดให้ยื่นขอสินเชื่อแล้วนะครับหมดเขตวันที่15มกราคม2566แล้วก็การจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่15กุมภาพันธ์2566นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ และสำหรับการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสอบถามได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook Fanpage เข้าไปที่ GSB Society นะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างแนวกันไฟจากสวนกล้วยนะครับซึ่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์สามารถนำมาใช้ได้ทุกส่วนนะครับนอกจากนี้ครับยังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างมากเป็นทั้งอาหารสัตว์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่าซึ่งปกติแล้วต้นกล้วยจะเป็นพืชที่ปลูกและก็ดูแลได้ง่ายมีอายุสั้นนะครับและยังมีความสามารถในการอุ้มน้ำสูงเมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่นๆนะครับซึ่งภายในต้นกล้วยนั้นจะมีปริมาณน้ำเป็นส่วนประกอบถึง70%ของน้ำหนักต้นด้วยเหตุนี้แหละครับจึงมีการนำเอากล้วยเนี่ยมาใช้เป็นแนวกั้นไฟป่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ สำหรับประเทศไทยนั้นมีการใช้ทฤษฎีสวนกล้วยเป็นแนวกันไฟบริเวณภาคเหนือซึ่งเกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้งสาเหตุหนึ่งก็มาจากการเผาวัชพืช ตอซังข้าวโพดในพื้นที่การเกษตรด้านล่างของภูเขาจนกลายเป็นไฟป่าและลุกลามขึ้นไปบนสันเขาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นไร่กาแฟนะครับดังนั้นทางกลุ่มผู้ปลูกกาแฟจึงได้นำเอาทฤษฎีสวนกล้วยกันไฟป่ามาใช้นะครับโดยมีแนวคิดให้คนงานในไร่กาแฟช่วยกันปลูกสวนกล้วยซึ่งการใช้สวนกล้วยเป็นแนวกันไฟจะต้องปลูกเป็นแถว4ชั้นขึ้นไปนะครับจึงจะป้องกันไฟได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ครับคนงานยังสามารถที่จะนำกล้วยไปขายพร้อมกับแปรรูปได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมช่วง รอการเก็บเกี่ยวกาแฟซึ่งจะทำให้คนงานมีแรงจูงใจในการปลูกสวนกล้วยดังนั้น ของง่ายๆอย่างกล้วยเนี่ยนะครับหากรู้จักการนำมาประยุกต์ใช้ก็สามารถที่จะป้องกันภัยพิบัติที่อาจจะลุกลามแล้วกลายเป็นความหายนะของบางพื้นที่ได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเราไปพูดคุยกันในช่วงทำมาหากินนะครับกับคุณกฤชนนท์ กฤชนนท์นะครับขออภัยครับกฤชนนท์จินดาวงศ์นักวิเคราะห์ศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับเรื่องของ แหล่งโปรตีนจากแมลงจะเป็นอนาคตใหม่ได้อย่างไรในโลกของอนาคตเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกฤชนนท์ครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ กับบรรดานักล่าเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าแมลงโปรตีนจากแมลงนี่ถือเป็นของสุดยอดเลยนะฮะคุณกฤชนนท์ฮะ
ใช่ โปรตีนจากแมลงค่อนข้างที่จะมีสารอาหารค่อนข้างเยอะครับ
ครับครับที่
เมื่อเทียบกับ อื่นๆครับ
ฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับกฤชนนท์ฮะ
ครับสำหรับ โปรตีนจากแมลงนะมีความค่อนข้างมีความน่าสนใจครับแต่
ครับ
ก่อนอื่นเราอาจจะปูภาพใหญ่ๆก่อนนะครับคุณธีรพัฒน์ว่า
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์จากแมลงของไทยอ่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นภาพนะมันจะมีในส่วนของ ผลิตภัณฑ์แมลงเป็นตัวที่อาจจะวางขายตาม
แมลงทอดเนี่ยฮะ
สตรีทฟู้ดต่างๆนะครับคุณธีรพัฒน์ที่เป็น
ครับ
แมลงทอดอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเคยเห็นภาพกันไปแล้วส่วนแบบที่สองนี่จะเป็นในส่วนของแปรรูป
ครับ
ทั้งในรูปแบบผงแล้วก็ สารสกัดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
ค่อนข้างใช้เทคโนโลยีแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมครับ
ปัจจุบันมีประมาณนี้ครับแล้วก็คำถามคือว่าทำไมโปรตีนจากแมลงนะถึง มีความสำคัญแล้วก็อาจจะเป็นแหล่งโปรตีนในอนาคตได้นะซึ่งตรงนี้
ครับ
อาจจะมาจากวิกฤต ทั้งในส่วนของ วิกฤตความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับแล้วก็ในส่วนของวิกฤตภัยธรรมชาติต่างๆนะที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยเกิดความกังวลในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารหรือว่า food security นะครับ
อืม ครับ
มากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยเร่งให้ ผู้ประกอบการในวงการอาหารให้ความสนใจกับทางโปรตีนทางเลือกมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโปรตีนทางเลือกหรือว่าอาหารจากแมลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตได้ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยครับ
อืมครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ใช่
คุณกฤชนนท์อธิบายหน่อยว่ามันจะเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรครับมีแววสดใสยังไงบ้างคุณกฤชนนท์ฮะ
มีแววสดใสอย่างไรบ้างใช่ไหมก็คือหนึ่งเลยอ่ะคือตลาด export เราอ่ะสามารถ ส่งออกต่อไปได้เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคอะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเปิดรับมากยิ่งขึ้นอีกอย่างก็คือ สำหรับผู้บริโภคในกลุ่มที่เขาอาจจะไม่ได้ทานแมลงเป็นตัว
อืม
เราก็มีการแปรรูปไปในส่วนของผลิตภัณฑ์โปรตีนในรูปแบบผงและแบบสารสกัดนะครับในรูปแบบผงเนี่ยส่วนใหญ่นิยมเอาไปทำในส่วนของอาหารในจำพวกเวย์โปรตีนนะซึ่งแมลงเนี่ยเป็น
ฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่ให้โปรตีนเทียบเท่ากับการบริโภคเนื้อวัวเลยนะครับคุณวีครับ
ครับใช่ครับ
ในปริมาณที่เท่ากัน ใช่ ซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะ export ไปบนตลาดส่งออกได้มากยิ่งขึ้นนะครับในอนาคต
อืม ครับเอาแล้วอย่างนี้ถ้าเรามีการประเมินกันเนี่ยมันโอกาสที่มันจะเดินหน้าต่อไปแล้วก็เราจะต้องพัฒนาในส่วนของ support ยังไงแล้วก็ตลาดดีมง demand เราจะเป็นยังไงฮะจากนี้ไป
อ๋อสำหรับ demand ในต่างประเทศนะตรงนี้เราคาดว่า ในปี 2573 นะครับ
ฮะ
ตลาดแมลงโลกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,800 ล้านเหรียญสหรัฐนะอยู่ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9.9 หมื่นล้านบาทนะครับเติบโตประมาณปีละ
อืม
26.5% เลยนะครับทีนี้
โอ้โห
ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะดังนั้นตลาดส่งออกของเราก็
ครับ
คาดว่ามีแนวโน้มเติบโตตามตลาดโลกตามไปด้วยตาม demand ของโลกนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1.1 หมื่นล้านบาทครับ
หมื่นล้านนะฮะอืม
ในปี 2573 โตประมาณปีละ 30.5% ครับ
ครับ ครับอันนี้เป็น
สำหรับตลาดครับ
เชิญต่อฮะเชิญต่อฮะ
สำหรับ demand ในประเทศหรือว่าตลาดในประเทศเนี่ยเราคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 3,800 ล้านบาทนะครับขยายตัวอยู่ที่ปีละ 22.6% อาจจะน้อยกว่าตลาดโลกนิดนึงเนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดของประเทศเราอะครับอาจจะนิยมบริโภคแบบเป็นตัวตัวมากกว่าครับซึ่งการบริโภคเป็นตัวตัวในมูลค่าเพิ่มอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ
ครับ อืม ฮะฮะ อ่าครับ
ดังนั้นมูลค่าตลาดที่จะเติบโตก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้น้อยครับ22.6% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ
นั่นสิครับพฤติกรรมผู้บริโภคนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
พฤติกรรมผู้บริโภคครับเขาเอาไปเขาไป ในรูปแบบของผงสำเร็จรูปแล้วก็ไปรับประทานเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์คืออะไรฮะ
อ๋อส่วนหนึ่งเลยครับคือพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย มันจะมีพฤติกรรมผู้บริโภคบางส่วนนะที่ให้ความสำคัญกับกระแส ESG อะไรต่างๆนะซึ่ง
อ๋อ
การเพาะเลี้ยงแมลงเนี่ย คือปล่อย คาร์บอนนะครับน้อยกว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นนะครับปศุสัตว์ชนิดอื่นหลายเท่าทั้งการใช้ทรัพยากร
ฮะฮะ
น้ำ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ การใช้พื้นที่
อืม
ในการเพาะเลี้ยงหรือว่าแม้แต่ปริมาณอาหารที่ใช้ครับ
เทียบกับวัวนะฮะได้
การเพาะเลี้ยงแมลงก็จะใช้น้อยกว่า
เออครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเกิดนึกถึงการเลี้ยงวัวกับการเลี้ยงแมลงนี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะ
คนละเรื่องเลยครับแล้ว
<laughs>
ก็การใช้ทรัพยากรก็น้อยกว่าอีกทั้งสารอาหารที่ได้ก็เทียบเท่ากันเลยครับคุณวีรพัฒน์ดังนั้นกระบวนการแปรรูปแมลงเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบอื่นก็
ครับ อืมครับ อืม
มีเทรนด์สดใสได้ในอนาคตครับ
ครับหมายถึงว่าปลายทางผู้บริโภคเนี่ยเขาบอกว่าเป็น ถ้าเกิดบอกว่าเป็นเวย์โปรตีนจะมาจากวัวหรือว่ามาจากแมลงเนี่ยเขาก็ไปคงไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มั้งฮะเพราะมันไม่มีผลอะไรแล้วนี่ฮะเอาแต่เฉพาะโปรตีนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นในรูปแบบแปรรูปแล้วอะครับก็
อ่า ครับครับ
มันให้ผลที่เท่ากันอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้คิดมากเท่าไหร่
อืมครับ
ใช่อาจจะลดความกังวลในส่วนของการบริโภคเป็นตัวตัวลงไปได้นะครับสำหรับคนที่แบบ
เน้นโปรตีนเน้นโปรตีน่
อาจจะไม นิยมใช่ครับ
ครับ ทีนี้ส่วนเรื่องของการแปรรูปในประเทศไทยนี่เป็นยังไงไหมครับ
เรื่องของการแปรรูปในประเทศไทยนะก็มีแนวโน้มเติบโตตามตลาดส่งออกนะคุณเวียครับ
ครับ
เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการแปรรูปในไทยเนี่ยอาจจะยังคงมีน้อยแต่เบื้องต้นนะครับก็จากที่ได้ไปสัมภาษณ์กับทางผู้ประกอบการมานะก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีครับทั้งในส่วนของร้านอาหารที่แปรรูปผลิตภัณฑ์จากแมลงทั้งที่เป็นในส่วนของ
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์เบอร์เกอร์หรือว่า
เบอร์เกอร์ฮะ
เนื้อจากแมลงนะที่
เออ
ผู้ประกอบการอาจจะ mention ชื่อได้นิดหนึ่งครับก็คือ The Biggest นะครับเขา
ครับครับ
ทำร้านอาหารขึ้นมาก็มีแนวโน้มผู้บริโภคครับที่จะสนใจไปบริโภคที่ร้านอาหารนะก็จำนวนค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนนะครับคุณพิรพัฒน์
อืม ครับ ครับหมายถึงว่าแนวโน้มมันจะดีขึ้นใช่ไหมฮะคนเขาหันมากินทางนี้ไหมฮะเลยฮะอ๋อ
แนวโน้มดีขึ้นครับ เพราะว่า ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มมิเลเนียลนะครับที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับ
อืม
สิ่งแวดล้อมกับกระบวนการเพาะเลี้ยงแปรรูปอะไรเงี้ยครับคุณพีรพัฒน์
ครับครับมันเป็นเพราะว่าด้วยเหตุหนึ่งคือเรื่องการรณรงค์ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ด้วยหรือเปล่าฮะคุณกิจนนท์เนี่ย
ส่วนหนึ่งด้วยครับแล้วก็
มีส่วนไหมฮะ อืม
ส่วนหนึ่งเกิดจากการ educate ของผู้บริโภคด้วยครับที่
ครับ
มองว่าการเพาะเลี้ยงปศุสัตว์เช่นวัวอย่างเงี้ย
ครับ
ส่งผลลบยังไงกับ โลกบ้างแล้วก็
อืม
คือถ้ามีอย่างอื่นมาทดแทนได้ก็สามารถที่จะไปบริโภค เนื้อสัตว์ทางเลือกมากยิ่งขึ้นที่จะส่งผลลบกับ
อืม
global warming
ครับ
น้อยกว่าครับ
ครับแหมนี่หนุนกระแสเอเปกเลยนะฮะคราวนี้
ใช่ใช่
<laughs> มาเต็มๆเลย BCG อืม
สำหรับแมลง ในไทยครับก็ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพในการผลิตด้วยครับคุณธีรพัฒน์
ครับ เนี่ยฮะจะถามต่อประเด็นกิจนนท์ว่าพูดถึงภาคการผลิตในประเทศไทยเราเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตมันมีอยู่แล้วแหละทีนี้ว่า จะมีสักกี่คนที่เขาให้ความสนใจตรงนี้แล้วก็ทำยังไงให้คนเข้ามา educate หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นเนี่ยครับกิจนนท์เนี่ย
คือปัจจุบันนะครับ ภาพอาจจะมองภาพของประเทศไทยอย่างนี้ก็คือเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยง
ครับ
มีจำนวนค่อนข้างเยอะแล้วครับคุณพีรพัฒน์โดยเฉพาะ
ฮะฮะ
ในส่วนของแมลงในกลุ่มจิ้งหรีดนะครับที่ทางภาคอีสานเนี่ยมีเกษตรกรเพาะเลี้ยงแล้วประมาณหลักหมื่นรายเลยนะครับ
จิ้งหรีด โปรตีนเยอะนี่ฮะ โอ้ครับครับ
แต่ทีเนี้ยผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการในส่วนของขั้นกลางเนี่ยที่จะเอาผลิตภัณฑ์มาแปรรูปอาจจะยังค่อนข้างน้อยครับอาจจะมีหลัก
แปรรูป อืม
แค่จำนวนหลักสิบนะครับคุณพีรพัฒน์ดังนั้นน่ะ
ครับ
ภาพของตลาดแมลงในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นการแปรรูปง่ายๆอย่างที่เห็นตามสตรีทฟู้ดก็คือจะเป็นในส่วนของการเอามาทอดหรือว่าเอามา
อืม ฮะ
ขายง่ายๆครับคุณพีรพัฒน์
ครับ
ก็เลยอาจจะเป็นในภาพนั้นแต่ด้วยศักยภาพของตลาดในประเทศไทยนะครับที่สามารถที่จะเพาะเลี้ยงแมลงได้
อืม
ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยที่ มีความร้อนชื้นซึ่งเหมาะสำหรับการเติบโตของแมลงค่อนข้างที่จะหลากหลายสายพันธุ์นะครับก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพในการผลิต
ฮะ อืม
แมลงนะครับ
ครับ
โดยจากการรวบรวมครับก็ประเทศไทยเนี่ยมีสายพันธุ์แมลงที่ใช้บริโภคได้ครับประมาณ300สายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มจิ้งหรีดตั๊กแตน
โอ้โห
หนอนเยื่อไผ่พวกด้วงหรือว่าจักจั่นนะครับ
ครับครับครับ
ใช่
โอ้โหที่พูดนี่คือ
จะเป็นในภาพกว้างๆประมาณนี้ครับคุณพีระ
หาไม่ยากเลยนะฮะในแผ่นดินไทยนี่สบายๆเลยหามาไหนก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
อืมครับโอ้ดูแล้วเติบโตแน่นอนเอาเป็นว่าเป็น จะใช้คำว่าเป็นแมลงแห่งอนาคตน่าจะได้ไหมฮะ
ก็ได้เลยครับแต่จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดด้วยอันนั้นน่าสนใจกว่าเพราะว่าจะค่อนข้างสร้างมูลค่าเพิ่มได้เหมือนปัจจุบันน่ะ
ได้เลย อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
เรามีของอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้ของของเราแพงขึ้นนะครับคุณพีรพัฒน์
อืม ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้า
ตรงนี้น่าจะค่อนข้างสำคัญ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวโยงกันอย่างเช่นธุรกิจฟาร์มเลี้ยงแมลงเมื่อสักครู่คุณกฤษณนท์พูดไปแล้วแหละว่ามันมีเป็นหมื่นๆรายแล้วเนี่ยแต่โอกาสขยายมันก็มีอยู่ถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันถ้า
ใช่ครับ
สมมติว่า จะถึงขั้นต้องนำเข้าแมลงจากต่างประเทศเลยไหมครับ
ถึงขั้นต้องนำเข้าแมลงจากต่างประเทศไหมในอนาคตใช่ไหมครับ
ครับ
คือณปัจจุบันเรามองว่าจำนวนสายพันธุ์แมลงของไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีจำนวนหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์
ยังได้อยู่นะฮะยังพออยู่
จุดประสงค์หรือว่า ความต้องการของผู้บริโภคบ้างแล้วแต่ในอนาคตถ้ามีสายพันธุ์แมลงที่อาจจะมีการวิจัยพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ฮะฮะครับ
อาจจะให้ในส่วนของสารอาหารมากขึ้นหรือว่า
อืม
ให้คุณประโยชน์มากยิ่งขึ้นอ่ะซึ่งอาจจะมาจากต่างประเทศเราก็อาจจะมีการนำเข้าแต่ผมคิดว่าพอชั่นอาจจะเป็นในส่วนของตลาดในประเทศ
อืม
คงมากกว่าครับเรื่อง
ครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูส่วนใครที่จะเข้ามาสู่แวดวงของแมลงคุณกฤชนนท์มีคำแนะนำไหมครับ
คำแนะนำใช่ไหมครับสำหรับผู้ประกอบการอาจจะขั้นกลางนะที่ต้องการเข้ามานะก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
การทำความร่วมมือกับฟาร์มแมลงนะก็
อืม
อาจจะสำคัญที่สุดเลยครับก็คือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากแมลงเนี่ย อาจจะพัฒนาไปในส่วนของการส่งออกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการเลี้ยงซึ่ง กระบวนการเลี้ยงเนี่ยในอนาคตนะครับอาจจะมีการตรวจสอบย้อนกลับ
ครับ
ถึงในส่วนของกระบวนการว่ามีความปลอดภัย มีการใช้ทรัพยากรเป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ดังนั้นการทำความร่วมมือกับฟาร์มเพาะเลี้ยงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญแล้วก็จะเป็นในส่วนของการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
ต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากแมลงนะที่ ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายแล้วในต่างประเทศนะเช่นการนำแมลงไปสกัดเป็นสารสกัดต่างๆเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางหรือว่าจะเป็นในส่วนของการพัฒนาโปรตีนจากแมลงไปในรูปแบบการบริโภคอื่นๆเช่นเนื้อเบอร์เกอร์หรือว่าเนื้อนักเก็ตหรือแม้กระทั่งนมจากแมลงนะครับ
อืม ครับ ครับได้หมดเลยนะครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณมากนะครับกฤชนนท์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับ
ใช่ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณกฤชนนท์จินดาวงศ์นะครับนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS คุณผู้ฟังครับในเรื่องราวเกี่ยวกับโปรตีนจากแมลงนะครับนี่เป็นช่วงทำมาหากินครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีระยะเวลาในการปลอดชำระเงินต้น ในช่วง6เดือนแรกเนี่ยนะครับคำถามคือว่าหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ คำตอบคือวันที่15มกราคมปีพุทธศักราช2566ก็คือปีหน้านะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ